Do you wanna know? Well, i been thinking about you. And I think I have to listen. Cause. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart Doesn't matter how far There is so much love to give something's telling me. <laughs> Do you wanna know? Well, I think thinking about you And จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ดอยมอคลุยครับพเพื่อนๆนครับที่นี่อากาศบรรยากาศที่ดอยที่นี่อากาศดีมากเลยครับเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยดอยมอคลุยแล้วครับพเพื่อนๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อน you w a n นอ่ะนะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงใกล้จะสุดแล้วครับเพื่อนเพื่อนต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่งครับเพื่อนเพื่อนตอนนี้ตอนนี้เราก็มาคึ่นทางนะครับใกล้จะถึงสุดสุดขอดดอยแล้วครับเพื่อนเพื่อนไปกันต่อเลยครับ Do you want to know? Well, I think about you, and I'm have to Because The sun is up, it's a beautiful day. My beginning.

ที่ท่านขอสาธาที่ท่อเที่ยวที่นี่ก็คือจาอาังหวัดดาดอำเภอท่าต่อ,อยาตาบนไม่ว่าหลวงใต้กับบาคอติโค้ครับเพื่อนๆ <c oughs> ทุกคนค่ำตอนนี้เราก็มาถึงจุดหนึ่งแล้วกรับทุกคนว่าจุดน,นี้ก็บรรยากาศไม่แพ้จุดเมื่อกี้น้ครับมองลงไปก็จะเห็นหมู่บ้านต่างๆครับเช่นบ้าเม่เม็ด ตวแม่จวาไหลหมู่บ้านนลครับทุกคนเชยชนกันได้เลยครับทุกคนน It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to ครับอากาศด,ดีใช่ไหมครับผมว่าอากาศดีนะครับที่นี่ถ้ามาที่นี่ก็เหมือนมาตรา,าประเทศนะครับเพื<ๆ>่อนๆอากาศเย็นสบายครับรอบๆไปด้วยภูเขามากมายครับมองไปท่าไหนก็จะมองไปเห็นหมู่บ้านตาตา,ตาครับดอยนี้บรรยากาศดีครับติดติดระดบับระดับประเทนเลยครับเพื่อน เพื่อนเพื่อถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับทุกฤดูครับอากาศเย็นสบายครับเพื่อนนครับถ้าชอบลีนนี้ก็ช่วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนนะสวัสดีครับ